สวัสดีครับวันนี้มาในรูปแบบเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เพราะช่วงนี้มีข่าวคราวหลายอย่างในสังคมที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในวงการสงฆ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับ ผมมานั่งคิดว่าจะพูดเรื่องนี้ดีหรือไม่ และก็ตัดสินใจว่าจะนำมาเล่าให้ฟัง เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณา และก็น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับสตรีและพระสงฆ์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสตรีกับพระสงฆ์นั้นมีเหตุการณ์มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วครับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสั่งสอนพระสาวกให้ระวัง มีสติ ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสตรี ซึ่งคำว่าปฏิสัมพันธ์นี้เป็นคำกลางๆไม่ได้ดีไม่ได้เลว ถ้ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นการส่งเสริมพระศาสนา ถ้าเป็นการปฏิสัมพันธ์ในเชิงที่ไม่ดีก็เป็นภัยต่อพรหมจรรย์และก็ต่อพระศาสนาด้วย หลายคนอาจจะมองผู้หญิงในแง่ลบว่าเป็นภัยต่อพรหมจรรย์ของพระสงฆ์ แต่ความเป็นจริงนั้นก็ไม่ใช่นะครับ เพราะในพระศาสนาได้กำหนดให้มีพุทธบริษัทสี่ ซึ่งเป็นผู้ดำรงไว้ซึ่งพระศาสนา ซึ่งประกอบไปด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีเพศหญิงอยู่ในพุทธบริษัทสี่ด้วยก็คือภิกษุณีและอุบาสิกา ฝ่ายภิกษุณีก็เช่นพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีและพระอุบลวรรณาเถรีเป็นต้น ฝ่ายอุบาสิกาที่หลายคนรู้จักก็เช่นนางสุชาดาเป็นต้น ดังนั้นแล้วสตรีจึงมีบทบาทสำคัญในการดำรงไว้ซึ่งพระศาสนาเช่นกันครับ ในสมัยพุทธกาลพระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พวกข้าพระองค์จะปฏิบัติตนต่อสตรีได้อย่างไรพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบว่าอย่าดู เมื่อจำเป็นต้องดูจะปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้าพระอานนท์ก็ได้ถามต่อครับ พระองค์ก็ตอบว่าอย่าพูดด้วย เมื่อจำเป็นต้องพูดจะปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้าพระอานนท์ก็ถามต่อ พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบว่า ต้องตั้งสติไว้ จะเห็นได้ว่าพุทธโอวาทนั้นได้เน้นหนักไปที่พระภิกษุสงฆ์ว่าต้องไม่ประมาท มีสติอยู่เสมอ เมื่อสามารถดำรงตนอยู่ในสติได้ก็จะไม่เกิดการกระทำที่ผิด เพราะได้หลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ที่เสี่ยงจะเกิดการกระทำผิดนั้น ซึ่งไม่มีในพุทธโอวาทเลยนะครับที่จะกล่าวเชิงลบต่อสตรี แต่ได้เน้นย้ำที่ตัวพระสงฆ์ให้ระวังและห่างไกลเพราะกิเลสตัณหาจะเข้าครอบงำ แล้วถ้าเกิดการผิดพลาดนะครับไม่ทำตามพุทธโอวาทแล้วก็กระทำความผิดพระวินัยจะมีผลอย่างไร ในกรณีที่เกิดการกระทำผิดพระวินัยข้อเสพเมถุนหรือพูดง่ายๆก็คือการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างที่บวชเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นกับคนเป็นหญิงหรือชายจะเป็นสัตว์หรือเป็นซากศพ ถือว่าเป็นหนึ่งในอาบัติปาราชิกซึ่งเป็นอาบัติร้ายแรงที่สุดของพระสงฆ์ ปาราชิกก็มีอยู่4ข้อด้วยกันครับก็ได้แก่เสพเมถุนลักขโมยพรากชีวิตมนุษย์หรือฆ่าคนครับแล้วก็อวดอุตริมนุสธรรมหรือไม่รู้จริงแต่กล่าวโอ้อวดตน ถ้าพระสงฆ์เนี่ยได้ทำผิดข้อใดข้อหนึ่งใน4ข้อนี้ แม้จะไม่มีการทำพิธีสึกก็พ้นจากความเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไม่สึกก็จะกลายเป็นพวกอลัชชี อีกทั้งจะไม่สามารถกลับมาบวชในพระพุทธศาสนาได้อีกตลอดชีวิต แล้วถ้ายังแอบมาบวชโดยไม่มีใครทราบล่ะทำได้ไหม ก็จะกลายเป็นพวกนอกรีตครับหรืออลัชชีตามที่กล่าวมาเบื้องต้น แม้จะหลอกคนอื่นได้แต่ก็ไม่สามารถหลอกใจตัวเองได้นั่นเองครับ เรื่องข้ออาบัติปาราชิกนี้เป็นอนุศาสตร์สำคัญตั้งแต่ออกบวชเลยครับ เพราะว่าเป็นคำสอน8อย่างที่พระอุปัชฌาย์ได้มอบไว้ให้ในวันที่ออกบวช1ใน8ข้อนั้นก็มีสิ่งที่ห้ามกระทำก็คือการเสพเมถุน ดังนั้นจะกล่าวอ้างใดๆเพื่อเป็นการแก้ตัวก็ไม่ได้ เพราะเราตั้งใจบวชเป็นพระเพื่อสืบสานพระศาสนา ไม่ได้มาบวชหาลาภสักการะและทำผิดศีลธรรม สิ่งที่น่ารันทดใจก็คือการรู้ตัวเองว่าทำผิดอาบัติปาราชิก หมดสิ้นความเป็นสงฆ์โดยสมบูรณ์ แต่ก็ยังคงดำรงตนในเพศสมณะให้คนได้กราบไหว้ ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยว่าถ้าสังคมไม่ทราบไม่เป็นข่าวจะยังคงบวชต่อไปหรือไม่ เพราะถ้าบวชต่อไปก็จะเป็นเพียงอลัชชีให้คนได้กราบไหว้หลงผิดตลอดไป จึงขอเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าอาบัติปาราชิกนี้เป็นอาบัติรุนแรงที่สุดของสงฆ์ และจะกลับมาบวชอีกไม่ได้ตลอดชีวิต ส่วนในเรื่องบาปบุญนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่พระศาสนาก็ได้สอนเรื่องบาปบุญว่ามีจริง การเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็มีจริง นรกสวรรค์มีจริง ซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวในครั้งนี้ เรื่องการปฏิบัติของพระสงฆ์ให้มีสติต่อสตรีนั้นมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ดังนั้นในประวัติครูบาอาจารย์สายป่ากรรมฐานเช่นสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกามคุณของครูบาอาจารย์หลายรูปซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างนะครับในวันนี้ เช่นหลวงปู่หลุยจันทสาโร สมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่มบวชได้เพียง5 พรรษา ท่านได้ธุดงค์ไปกับครูบาอาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ไปถึงหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และก็ได้รับนิมนต์ไปงานศพของญาติในถิ่นนั้น ระหว่างที่พักสวด แล้วก็ได้รับถวายน้ำปานะ ปรากฏว่าสายตาของหลวงปู่หลุยได้ไปประสานกันกับสีกาสาวคนหนึ่งในพิธีครั้งนั้น เพียงแค่การสบตาเท่านั้นนะครับก็รู้สึกเจ็บแปรบเข้าที่หัวใจ เหมือนสายฟ้าฟาดจนแทบจะหงายหลังล้ม ระหว่างนั้นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเนี่ยซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านเนี่ยก็ได้รู้ถึงบุพกรรมนี้ ได้เข้ามาพยุงตัวท่านไว้ได้ทันครับ ถ้าเกิดพยุงไม่ทันเนี่ยก็คงหงายหลังตึงลงไปเลย และหลังพิธีหลวงปู่สิงห์ได้นำตัวหลวงปู่หลุยออกจากหล่มสักทันที และควบคุมการปฏิบัติภาวนาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้หลวงปู่หลุยนั้นถูกกิเลสครอบงำ และหลวงปู่หลุยเองท่านก็ทราบว่าตนเองนั้นมีบุพกรรมร่วมกับสีกานั้นมา แต่เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อพรหมจรรย์ของท่านท่านจึงได้เร่งปฏิบัติภาวนาหลีกหนีจากความวุ่นวายนั้นจนประสบความสำเร็จ เป็นหลวงปู่หลุยจันทสาโรศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่งที่มีผู้คนเคารพศรัทธามากมาย นอกจากหลวงปู่หลุยแล้วก็ยังมีหลวงปู่ฟั่นอาจารโรครับ ที่ภัยกามคุณได้เข้าครอบงำเช่นกัน ในสมัยที่ท่านยังบวชเป็นพระหนุ่มใหม่ๆเนี่ยท่านได้เดินบิณฑบาตแล้วก็ไปสบตากับสตรี จิตใจตอนนั้นครับก็เตลิดเกิดความใคร่ขึ้นมาโดยทันทีแต่ท่านก็ยังมีสติรู้และก็ได้ขังตนเองนั้นในโบสถ์นานถึง7วัน เพื่อพิจารณาตนเองด้วยการเจริญอสุภกรรมฐานจนเกิดความสำเร็จ รอดพ้นจากภัยมาตุคามในที่สุด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีตัวอย่างพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากมายที่ดำรงตนในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด โดยเน้นการพิจารณาตนเองไม่ประมาทงดโทษสิ่งแวดล้อมเพราะตัวเราเองเท่านั้นที่จะคุมตัวเราเองได้ โดยเฉพาะพระสงฆ์จะต้องหลีกไกลจากสิ่งยั่วยุทางอารมณ์ จึงเป็นเหตุให้พระกรรมฐานในสมัยก่อน โดยเฉพาะสายหลวงปู่มั่นจึงต้องหลีกไกลสังคมออกธุดงค์เข้าป่าปฏิบัติตามถ้ำเพื่อห่างไกลสิ่งยั่วยุนั่นเองครับ สังคมปัจจุบันของเรานั้นมีความเข้าใจในเรื่องธรรมะน้อยลง หลายคนเน้นความถูกใจแต่ไม่เน้นความถูกต้อง ถ้าพูดถูกจริตตนก็พากันเคารพนับถือ หลายคนฟังแค่คำคมที่อาจจะใช้ประโยชน์ใดไม่ได้แต่ก็พากันศรัทธา บางคนเพียงเห็นรูปลักษณ์ภายนอกว่าดูดีก็หลงผิดไปชื่นชม พระธรรมวินัยไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์โลกนะครับยังคงเป็นหลักปฏิบัติไม่มีการยกเว้น จะละส่วนใดเพื่อปฏิบัติให้หย่อนลงไม่ได้ ดังนั้นถ้าจะบวชในพระศาสนา ขอให้พิจารณาตนเองให้ดีว่าบวชมาเพื่ออะไร บวชแล้วได้ภาวนาหรือไม่ บวชแล้วได้ออกบิณฑบาตหรือไม่ บวชแล้วมาหา FC หาเงินทองหรือไม่ เพราะการบวชไม่ใช่อาชีพครับจะบวชเพื่อมาหาเงินทองไม่ได้ จึงมีบัญญัติให้พระสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น หน้าที่พระสงฆ์ก็คือการบวชเพื่อหาความจริง ขจัดกิเลสในตน ทำนิพพานให้แจ้ง เมื่อตนเองรู้แล้วจึงค่อยไปสอนคนอื่นต่อไป ถ้าบวชแล้วทำดีไม่ได้ อย่าบวชให้เป็นบาปต่อตนเองจะดีที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณการรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ